สวัสดีพี่น้องชาว BUG and BRP ทุกท่านครับกับผม PD อำนาจ วรรษาวันนี้มาเจอกันอีกครั้งหนึ่งในรายการ List Station นะครับ อีกสิ่งหนึ่งที่เป็นจุดอ่อนของผู้นำแต่ละคนนะครับ ผมสังเกตมาตลอดว่า ทำไม ผู้นำบางคน นะครับ สร้างคนได้นะครับสร้างคนได้ชั่วครู่ชั่วยามแต่ว่า หลังจากนั้นแล้ว ผู้คนไม่อยากเดินตามครับเป็นเพราะอะไร เคยสังเกตไหมครับ เคยสังเกตไหมครับ หลายคนนะครับ เอาผู้นำมาได้นะครับผู้ตามมาได้หลายคนนะครับแต่ไม่มีคนอยากเดินตามนะครับ เยอะนะครับแบบนี้นะครับ แรกๆทำท่าจะดีนะครับ ไปสักพักหนึ่ง คนเริ่มแผ่วกันแล้ว คนเริ่มแผ่วนะครับ ผมจำกัดฟาร์มมานะครับเอามา5หัวข้อแค่นั้นเองนะครับ ผมอ่านหนังสือเล่มนี้ จากของจอห์นซีแม็กเวลนะครับ จริงๆจอห์นซีแม็กเวลเนี่ยเขียนไว้ ตั้ง21หัวข้อ เขาเขียนไว้21หัวข้อนะครับ21หัวข้อที่ไม่มีผู้นำคนไหนปฏิเสธได้เลยนะครับสิ่งที่เขาเขียนไว้เนี่ยนะครับ ผมสรุปให้ฟังง่ายๆแค่นี้เองนะครับแค่5หัวข้อนะครับ วันนี้ สังเกตไหม ท่านขาดความน่าเชื่อถือหรือเปล่า วันนี้นะครับท่านว่าท่านเป็นผู้นำแต่ว่า ท่านขาดความน่าเชื่อถือหรือเปล่าส่วนท่านเองนั่นแหละขาดความน่าเชื่อถือหรือเปล่า สถานะของท่านชัดเจนไหม ท่านวางตัวยังไงกับธุรกิจเครือข่ายนะครับวางตัวยังไงนะครับท่านเป็นคนยังไง ผู้คนศรัทธาได้ไหม จะให้ผู้คนเชื่อถือท่านได้ไหม เพราะฉะนั้น ถ้าท่านอยากให้ผู้คนศรัทธาท่าน ท่านต้องเปลี่ยนหลายเรื่องนะครับประกอบตัวเองใหม่ทั้งหมดเลยไม่ว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวการพูดการจานะครับ สถานะเป็นไงครับท่านเป็นโสดหรือเปล่านะชัดเจนไหม ท่านเป็นคนชัดเจนไหม สถานะทางบ้านท่านเป็นคนชัดเจนไหม เป็นโสดไหม แต่งงานหรือยังนะท่านต้องประกาศให้โลกรู้เลยว่าเขาให้เขารู้นะครับเพราะฉะนั้นคนที่เข้ามา ถ้าเขาไม่ชัดเจนกับท่านเขาทำงานไม่ถูกครับ เขาทำงานไม่ถูกเลยนะครับ เรื่องนี้คือเรื่องแรกต้องให้คน เชื่อมั่นท่านให้ได้นะครับนี่คือหัวข้อแรกนะครับ เอาละ ท่านมีความชัดเจนขนาดไหนนะครับ ชัดเจนขนาดไหนในการทำธุรกิจนะครับ ตอนนี้ ท่านทำ BUG and BRP 100% หรือเปล่า ลองถามหัวใจท่านเองนะครับ ถามหัวใจท่านเองว่าท่านทำธุรกิจ BUG and BRP 100% หรือเปล่า ไม่ใช่ ท่านสมัคร BUG แต่ชวนคนไปทำอีกแบบนึง ชวนไปขายประกันมั่ง ไปเล่นแชร์ลูกโซ่บ้างนะครับ ทำสเปะสปะไปหมดเลยนะครับ ทำหลายๆอย่างแต่ไม่สำเร็จสักเรื่องนะครับ เอาให้มันแน่เลยนะครับ ผู้คนจะได้เดินตามถูก เดี๋ยววันนี้ ชวนคนไป เข้าฟังก์ชัน BUG พรุ่งนี้ ถ้าก็ชวนคนไปที่อื่นต่ออย่างนี้ไม่ถูกเลยครับ มันไม่ถูกอย่างนี้ เย็นนี้สมมติว่าเย็นนี้ท่านชวนคนเข้าฟังก์ชันแถวแถวอุบล พรุ่งนี้ท่านชวนคนไปฟังก์ชันอื่น แต่ไม่ใช่ธุรกิจ BUG แล้ว อย่างนี้ ท่านทำแป๊บเดียวคนอื่นจะรู้ละว่าท่านไม่ชัดเจนกับธุรกิจนะครับ ท่านไม่มีความชัดเจน เอาละข้อที่3ความถี่ เพราะฉะนั้นท่านต้องทำบ่อยๆนะครับความถี่ อย่างสม่ำเสมอเลยนะครับ ท่านต้องทำแบบสม่ำเสมอ ท่านไปฟังก์ชัน ท่านต้องไปประจำนะครับ ท่านต้องไปประจำงานประชุมนี้อย่าให้ขาดครับ ต้องไปบ่อยๆนะครับ จนผู้คน จำท่านได้นะครับว่า ท่านอยู่ BUG แล้ว ทำบ่อยๆ จน เขาเห็นว่าท่านมีอาชีพหลักคือ BUG นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าทำแบบนี้แล้วผู้คนจะตามท่านได้นะครับ เพราะท่านมีความ ชัดเจนเรื่องความถี่ไง นะครับ บางคนบอกโอ้โห บอก BUG NBRP 100%แต่ไม่เคยเห็นใน OPM เลย อย่างนี้เขาเรียกความถี่ไม่ได้นะครับ ต้องทำแบบสม่ำเสมอนะครับ ทำแบบตลอดเลยนะครับทำแบบงานประจำเลยนะครับ เพราะนั้นเห็นไหมครับ เวลา CEO โพสต์ CEO จะมีความถี่ตลอดเลยนะครับ ให้เขารู้ว่า เราเอง เป็นหุ้นส่วนที่หนึ่งเรา เป็นห่วงเป็นใยกับสมาชิกนะครับ เราไม่เคยทอดทิ้งนะครับ ผมเองก็ จะใน Facebook ผมจะโพสต์บ่อยๆนะในกลุ่มนะครับ ในไลน์เหมือนกันมีไลน์หลายกลุ่มนะครับ ผู้นำเขาจะเห็นนะครับ ตลอดเลยว่าเราไม่ได้ทอดทิ้งเขานะครับ C นะครับ มีความเปลี่ยนแปลงให้เห็นหรือไม่นะครับ หลายคนนะครับอยู่มานานท่านไม่เคยมีความเปลี่ยนแปลงอะไรเลยนะครับ วันนี้ ท่านเข้ามาอยู่ BUG นะครับ ตัวท่านเอง ได้เปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง เปลี่ยนแปลงสิ่งใหม่ๆนะครับ ท่านมีความรู้เพิ่มไหม BRP and BUG and BRP ท่านมีความรู้เพิ่มไหมนะครับ ท่านมีการพัฒนาดีขึ้นไหมนะครับ ตัวท่านเองนะมีรู้สึกว่าท่านมีการพัฒนาดีขึ้นไหมนะครับ ท่านสวยขึ้นไหม ท่านหล่อขึ้นไหมดูดีขึ้นน่ะหมายความว่าดูดีขึ้นไหมในเมื่อสินค้าอาหารเสริมของ BUG เนี่ยมันดีดีนะครับ เขาจะดูท่านครับ เขาจะสังเกตท่าน ว่าท่าน ดูดีขึ้นไหม ดีกว่าเมื่อก่อนไหมนะครับในบอกว่าสินค้า BUG and BRP กินแล้วดูดีขึ้นสวยขึ้นงามขึ้น แต่ท่าน ยังเหมือนเดิมไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ครับ ตรงนี้คนจะสังเกตนะครับ ท่านรวยขึ้นไหม เขาบอกว่าอยู่ BUG and BRP เป็นเกือบ10 ปีแล้ว แต่ฐานะเหมือนจนเหมือนเก่านะครับ อยู่เหมือนเดิมนะครับ มอเตอร์ไซค์ห้างเหมือนเดิมนะครับ รถลาไม่มีเปลี่ยนเลยนะครับใช้คันเดิมนะครับในบอก BUG and BRP มันดีตั้งหนาละแต่ท่านไม่เปลี่ยนอย่างเงี้ย มันยากครับที่คนจะเชื่อถือท่าน นะครับ เอาละข้อที่5หลายๆคนเวลามีเขาเรียกมี downline มีลูกทีมนะครับ เอากติกาเป๊ะเลยนะครับ เอาแบบกติกาเป๊ะเลยนะครับจะเอาเพื่อเงินอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ยอมจ่ายเลยท่านไม่มีหัวใจในการเป็นผู้ให้เลยนะครับทำเพื่อเงินอย่างเดียวเขาจะเรียนรู้กับท่านนะครับ สุดท้าย ท่านไม่มีวันนำเขาได้หรอกครับ ครับ เอาแผนการตลาดนะครับ นำอย่างเดียวไม่มีทางหรอกครับ จริงๆคนเยอะแยะมากมายครับมาอยู่ BUG แต่ทำไมคน ซื้อหัวใจคนไม่ได้เหมือนกันล่ะ ครับนี่คือการซื้อหัวใจล้วนๆนะครับ วันนี้ท่านต้องเรียนรู้นะครับ ถ้าท่านทำเพื่อเงินอย่างเดียวท่านจะอยู่ได้ไม่นานกับธุรกิจครับนะครับ เอาละ สิ่งต่อไปที่ผมอยากจะพูดคืออันนี้ผมเคยพูดมาแล้วนะครับ คือคุณสมบัติของการเป็นนักสร้างเครือข่ายที่ดีนะครับ คุณสมบัติ ของการเป็นนักสร้างเครือข่ายที่ดีมันเป็นคุณสมบัติเฉพาะนะครับ ไม่ใช่ทุกคน จะเป็นนักสร้างเครือข่ายที่ดีได้นะครับ เพราะจะมีใครบางคนเท่านั้นเอง ที่เก่งเป็นมืออาชีพในด้านนี้นะครับ ข้อหนึ่งที่ผมพูดมาแล้วที่เกริ่นนำมาแล้วว่าคุณต้องมีความเป็นผู้นำ นะครับ คุณต้องทำทีมเป็นนะครับหลายๆคนเป็นผู้นำแต่ว่าทำทีมไม่เป็น สร้างทีมไม่เป็นนะครับ มันก็เกิดยาก นะครับ ดึงคนหลายๆคนมารวมกลุ่มกันทำยังไงนะครับการ group team ทำยังไง group team เป็นไหม นะครับ หลายๆคนไม่ได้นะครับ ทำไม่เป็นแต่เอาตัวเข้าไปประชุมได้ แต่รวมคนไม่เป็นนะครับคุณ convince ไม่เป็นนะครับ คุณ persuade คนไม่เป็นโน้มน้าวคนไม่เป็น จบเลยนะครับ จะไม่มีผู้ตามนะครับ คุณชวนคนมา เข้างานทำยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งพวกนี้ต้องฝึกทั้งนั้นนะครับ เพราะฉะนั้นการฝึกที่ดีที่สุดคือฝึกตัวเองก่อนนะครับ เอาตัวเองไปฟังก์ชันให้ได้ก่อนนะครับ เอาตัวเองไป home meeting ของ upline ให้ได้ก่อนนะครับก่อนที่สร้าง home meeting เองเหมือนพอไก่เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้น คุณต้องไป home meeting ให้เป็นก่อนนะครับก่อนที่จะมี home meeting เป็นของตัวเอง ฝึกตั้งแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเลยนะครับ เอาละถัดมาก็คือการสื่อสาร คุณต้องทั่วถึงและโปร่งใสนะครับ การสื่อสารสำคัญมาก ถ้าคุณสื่อสาร ไม่เคลียร์ไม่ชัดเจนเนี่ยยากครับ ที่คนจะตามคุณ การเป็นผู้นำนะครับสำคัญมากๆนะครับ หลายๆคนแบบโอ้โหชวนคนมาลงทุนอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าไม่ใช่เป็นผู้นำชวนคนไปเล่นแชร์ลูกโซ่ไม่ใช่เป็นผู้นำนะครับเอาผลประโยชน์เขาล่ออย่างเดียวนะครับ คนจะอยู่ได้แป๊บเดียวในเมื่อ ถ้าผลประโยชน์วันไหนเขาไม่ได้แล้วผู้ตามจะไม่ตามเลยเห็นไหมครับ งานสร้างเครือข่ายเป็นศิลปะนะครับ บางทีเขาอาจจะไม่ได้ตังเลยในชั่วโมงนี้แต่เขายังอยู่กับคุณนะครับเขาอยู่แบบยืนยงคงกระพันไปเรื่อยนะครับเพราะเขาศรัทธาตัวคุณด้วย ศรัทธาทีมคุณด้วย ศรัทธาบริษัทด้วยเห็นไหมครับ คุณอย่าเอาผลประโยชน์เรื่องเงินเรื่องทอง ไปชี้นำคนอย่างเดียวนะครับ มีความไว้เนื้อเชื่อใจระหว่างสมาชิก คุณต้องเคลียร์นะครับ เริ่มต้นตั้งแต่ตัวเรานะครับ ถ้าสมาชิกเริ่มมีปัญหากันแล้วคุณต้องเข้าไปเคลียร์เลยนะครับ หลายๆคนจะโยนภาระตรงนี้มาที่บริษัทนะครับ เขาไม่สนเลยนะครับ ทิ้งปัญหานะครับเวลามีปัญหาทิ้งเลยนะครับโยนภาระให้บริษัทบริษัทก็ต้องแก้นะครับ อย่าลืมนะครับบริษัท นะครับ มีหลายเรื่องที่ต้องแก้นะครับบางคนทิ้งปัญหาไว้นะครับ เวลาไปเจอปัญหาที่หลังเนี่ยโอ้โหแก้กันเหนื่อยเลยนะครับผมเจอมาเยอะจริงๆเรื่องนี้ไม่อยากจะพูดมันกระทบจิตใจกันนะครับแต่พยายามอย่าสร้างปัญหานะครับ มันจะแก้ไม่จบ เอาละข้อถัดมาคือ ใช้กระบวนการตัดสินใจให้ทุกคนมีส่วนร่วมในการตัดสินใจนะครับ คือทุกคนต้องเต็มใจ ในการร่วมทีมกับคุณนะครับมันถึงจะไปได้ดีนะครับ เติบโตได้ดีนะครับหลายๆคนแบบโอ้โหไปฟันธงแล้ว ผมคิดอย่างนี้นะครับผมเป็นผู้นำ ผมต้อง ตัดสินใจคนเดียวอย่างนี้ไม่ได้ครับทีมแตกเลยนะครับ เขาไม่ได้ตามด้วยใจไงตามด้วยคำสั่ง เขาจะไม่ฟังคำสั่งคุณตลอดรอดฝั่งนะครับ ในเมื่องานประจำเขาก็เบื่อเจ้านายจะแย่แล้ว เวลาเข้ามาทำมาร่วมทีมกับคุณเนี่ยคุณไป อาศัยคำสั่งเขาอีกนะครับ อย่างนี้จงระวังครับ เคารพนะครับเคารพความ คิดเห็นซึ่งกันและกันนะครับ คุณต้องเคารพนะครับให้ความเคารพนะครับ มันถ้าทุกคนให้ความเคารพในทีมมันอยู่ด้วยความสุขครับ คุณอย่าเอาความทุกข์ไปให้เขานะครับ คุณสร้างงานต้อง อารมณ์อร่วยกันนะครับให้เขามีความสุขนะครับให้เขาแสดงความคิดเห็นบ้าง วันนั้นผมไป ขึ้นอาณาจักรใหม่ไอ้บ้านหมอแขกโอ้ยหมอแขกแบบพานำพาเต้นหัวเราะอย่างเดียวนะครับ สนุกสนานอย่างเดียวนะครับแต่มีสาระด้วยนะครับไม่ใช่ สนุกสนานเลยเกินเลยสาระไปก็ไม่ใช่อีกนะครับ สร้างความสุขก็ได้นะครับในเมื่อเราเป็นธุรกิจที่แบบแบ่งปันแล้วต้องแบ่งปันความสุขให้เขาด้วยนะครับ ทุกคนอยากได้ความสุขนั่นแหละครับ การมีชีวิตอยู่ได้ทุกวันนี้อยากได้ เงินแล้วก็ความสุขด้วยนะครับอยากได้อิสรภาพด้วยนะครับ เป็นนักประสานงานที่ดีระหว่างสมาชิกให้ครบถ้วนนะครับ คุณต้องมีสายตาแหลมคมพอว่าเนี่ยกลุ่มของคุณกลุ่มไหนกำลังจะมีปัญหา กลุ่มคนกลุ่มไหนคุณต้องเข้าไปช่วยนะครับ ต้องเรียนรู้ครับ ส่งเสริมกำลังใจให้เป็นนะครับแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มนะครับเอาละ อันนี้ก็พูดมาแล้วเป็นนักประสาน งานที่ดีแล้วก็ไม่ออกคำสั่งพูดมาแล้ว คุณต้องขายความเป็นไปได้ บริษัท BUG and BRP เนี่ยนะครับ มัน อยู่ตั้งแต่ไม่มีอะไรครับอยู่ตั้งแต่มีคอมพิวเตอร์ IBM ตัวเล็กๆตัวเดียวแค่นั้นเองนะครับ ทำไมมันเติบโตได้นะครับ ขายสิ่งที่ CEO เป็นนะครับไม่ใช่สิ่งที่ตัวเอง ที่ CEO มี ได้ไหมครับ สิ่งที่ คือขายหุ้นส่วนที่หนึ่งให้เป็นสิ่งที่ CEO เป็นคืออะไร CEO มีวิสัยทัศน์เพื่อจะนำผู้คนเป็นองค์กรใหญ่เป็น ธุรกิจเครือข่ายที่ดี เป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยเห็นไหมครับ ขายตั้งแต่ CEO ยังไม่มีอะไร ทำไมเป็นอันดับหนึ่งของเมืองไทยล่ะใช่ไหมเป็นเครือข่ายที่ดีในเมืองไทยล่ะเห็นไหมครับ ไม่ใช่ มองเห็นว่า CEO มีคฤหาสน์หลังใหญ่นะครับ บางคนจะไม่เชื่อ แสดงว่า CEO รวยมาก่อนแล้วใช่ไหม ผมกับ CEO ไม่เคยมีอะไรมาก่อนจนมาก่อนแต่เรา สิ่งที่เราเป็นคืออยากช่วยผู้คนนะครับ อยากให้ทุกคนเป็น เหมือนเรา อยากให้เป็นผู้แบ่งปันเหมือนเรานะครับ อยากให้สร้างทีมเติบโตเหมือน อาจารย์จรัสดาบวีบดาบพงอะไรเงี้ยเห็นไหมครับ อยากให้เขาได้ดิบได้ดีนะครับในเมื่ออยู่กับเราอยากให้เขาเป็นคนที่แบ่งปันเหมือนกับเราอย่างเงี้ยเห็นไหมครับ นั่นคือ ขายความเป็นไปได้ไม่พูดมากนะครับบางคนพูดจนแบบ พูดเก่งเกิน น้ำไหลไฟดับเลยนะครับ พูดจนแบบไม่ฟังคนอื่นนะครับพูดช็อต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 ไม่ฟังคนอื่นเลยนะครับ พอ downline จะอ้าปากคนนั้น ผมรู้แล้วว่าคุณจะพูดอะไรห้ามพูดนะผมสรุปให้คุณฟังอย่างนี้ก็ ไม่ได้นะครับ ต้องเป็นนักสร้างมันแรงบันดาลใจให้เขาด้วยนะครับการเป็นผู้นำนะครับ เป็นนักสร้างแรงบันดาลใจให้เขานะครับเวลาเขา เหนื่อยหน่ายท้อแท้คุณต้อง นะเป็นนักปลุกพลังนะครับ คุณต้อง alert ให้เขาเห็นนะครับ คุณต้องนำเขาไม่ใช่ว่าหงอยเหงาตาม downline บอกโอ้ยที่บ้านเนี่ยมีปัญหาแล้ว ทั้งเรื่องนู้นเรื่องนี้เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องผลคุณไป เขาเรียกผสมโรงกับเขาเลย คุณต้องปลุกพลังเขาขึ้นมานะครับ ให้เขาตามให้ได้ให้เขาแบบลุกขึ้นจากหลุมให้ได้ เหมือนม้า ตัวนั้นอะตัวม้าตัวที่ตกหลุม คราวที่ผมไป present ที่ ร้อยเอ็ดนะครับ ปลุกเขาขึ้นให้ได้นะครับ เติมพลังเขานะครับ ให้เขาสู้ต่อลุยต่อนะครับ ข้อถัดไป นะครับ บุคลิกความเป็นผู้นำนะครับ คุณต้องแบบ อย่าก้มหน้ามองเท้าตัวเองนะครับเดินด้วยความมั่นใจนะครับ เดินเร็วหน่อยด้วยความมั่นใจ เดินด้วยความสุขุมนะครับ คือหมายความว่า เขาเห็นคุณเนี่ยเขาอยากตามเลยนะครับคุณทำอะไรก็แล้วแต่นะครับ อะไรสักอย่างหนึ่ง คุณคิดอะไรสักอย่างหนึ่งเวลาคุณเอ่ยปากเนี่ยเขาอยากตามคุณเลยนะครับ เขาเห็นคุณเป็นไอดอลเลยนะครับ คือคุณแบบมีเสน่ห์ในการทำธุรกิจนะครับ เขารักคุณเขาชอบคุณเขาอยากตามคุณนะครับ ข้อสุดท้ายอ้าว ข้อนี้ก็สำคัญเข้าใจผู้คนนะครับ เข้าใจผู้คนเนี่ยสำคัญที่สุดนะครับคุณต้องเข้าใจเขานะครับ คนที่มาอยู่ BUG เนี่ย บางคน ลาออกมาลาจาก เจ้านายใช่ไหมครับไม่อยากเป็นเจ้านาย อยากมาอยู่ธุรกิจอิสระ อยากจะปลดเจ้าหนี้ใช่ไหมครับออกจากชีวิต แต่คุณนะสร้างปัญหาเขาเองคุณเป็นเจ้านายเขาอีกคนหนึ่งเห็นไหมครับเขาอึดอัดเต็มที่แล้วนะครับอย่างนี้ไม่ได้นะครับ คุณต้องทำให้เขาเห็นว่าโอ้โหมาอยู่ตรงนี้อบอุ่นนะบรรยากาศ BUG and BRP เนี่ยมันอยู่แบบครอบครัวนะตั้งแต่เจ้าของบริษัทนะตั้งแต่ CEO มาตั้งแต่ PD MD เนี่ยอยู่กันแบบกันเองนะ มา ที่คฤหาสน์ CEO นี่อบอุ่นนะเขาต้อนรับขับสู้นะครับ บ้านเนี้ยบ้าน CEO เนี่ย นะ มีนะคุณนายพิมพ์ดูแลอยู่นะมาข้างไหนไม่พลาดเลยถ้าเจอคนนี้นะอย่างน้องทิพย์เนี่ย organize ของBRP ก็ทุกคนน่ารักหมดเห็นไหมเขาอยากมาอยู่ครับถ้าพูดแบบนี้นะครับ เชียร์ไปนะครับเชียร์ในสิ่งที่ดีๆไปนะครับ เป็นครอบครัวใหญ่นะเราไม่ทอดทิ้งกันนะ เป็นธุรกิจที่แบบหายากนะครับในประเทศไทยเนี่ยคุณก็ว่าไปนะครับแล้วข้อสุดท้ายคือคุณต้องรักผู้คนนะครับ รักผู้คนยังไงก็เหมือนคุณรักตัวเองแหละคุณรักตัวเองก็ยังไงคุณก็รักผู้คนอย่างนั้นนะครับ พยายามโปรโมทให้ผู้คนเห็นว่าธุรกิจนี้มันน่าทำนะครับ มันหาไม่ได้อีกแล้วใน3โลกเนี่ย ธุรกิจ มีที่ไหนนะครับ มีที่ไหนที่หุ้นส่วนที่หนึ่งต้องไปแบบต้องไปลุยกับท่านเนี่ยไปลุยพร้อมกับท่านเนี่ยนะครับปกติจะไม่มีหรอกครับธุรกิจแนวนี้นะครับที่หุ้นส่วนที่หนึ่งต้องไปลุยกับท่าน ผมอยู่มา21 ปีไม่เคยมีนะครับ ที่ไปลุยกับสมาชิกไปช่วยเหลือทีมนะครับ ทำเหมือนเขาเรียก ทำเหมือน upline เองเลยนะครับ นี่ครับธุรกิจแห่งการแบ่งปันโดยแท้นะครับผมฝากไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ ผมต้องไป นะโรงพยาบาลรามาพาลูกไปตรวจเช็คร่างกายแล้วก็วันศุกร์เดินทางนะครับเจอกันครับที่บุรีรัมย์และ ขอนแก่นครับเจอกันครับสวัสดีครับครับสวัสดีครับ
กดถูกใจกด Subscribe กดแจ้งเตือนกดกระดิ่งกดคอมเมนต์แล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วคุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารของความร่ำรวยครับ